สวัสดีเช้าวันจันทร์ ครับพี่น้องทุกท่าน ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมกับเรื่องราวเกี่ยวกับ วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียง และพระคณาจารย์ในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยขึ้นมานะครับ ผมได้นำเอา มาให้กับท่านได้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ และสำหรับวันนี้ผมจะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ จังหวัดสมุทรสงคราม เอามาให้กับพี่น้อง ได้ชมธรรมชาติและลักษณะและประวัติความเป็นมาเป็นไป ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับ พี่น้องครับก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่ อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมหรือติดตามผมมาเป็นประจำแล้วนะครับ อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็มาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ หรือพี่น้องที่เข้ามาชมวิดีโอใหม่ๆนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาอยู่เป็นประจำนะครับบางวันผมทำสองวิดีโอบางวันทำหนึ่งวิดีโอบางวันไม่มีเวลาก็ ว่างเว้นไปหนึ่งวันสองวันนะฮะก็กลับมาทำให้พี่น้องได้ชมตามปกติเมื่อวานก็ไม่ได้ทำนะครับวันนี้ก็ ตั้งใจว่าจะทำสองวิดีโอให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ โอเคครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ในช่วง ต้นๆนะครับ ว่าจะนำเอาวัตถุมงคลหลวงพ่อแก้วของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ แต่ก่อนจะ มาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อแก้วเนี่ยวัดพวงมาลัยเนี่ยนะครับ เราก็มาทราบประวัติความเป็นไปเป็นมาของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเพื่อที่จะโยงเข้าสู่เรื่อง วัตถุมงคลของท่านนะครับว่ามี ความศักดิ์สิทธิ์อย่างไร แล้วก็ ลักษณะที่เราจะสังเกต ลักษณะพวกนี้ เราจะ ใช้อะไรสังเกตนะครับ แล้วก็ วิธีการใช้เราจะใช้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นที่เรา ก่อนที่จะสะสมก็ต้องรู้ประวัติความเป็นมาเป็นไป ของวัตถุมงคลของท่านนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามพระพระเถราจารย์ ที่ดังที่สุดนะฮะ ในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบนะครับท่านเกิดในราวปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสามนะครับพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสามนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นน้องหลวงปู่สุข ประมาณทักสามปีเป็นพี่หลวงพ่อเดิมประมาณทักสิบปีนะครับ ก็ถือว่าเป็น พระ เถราจารย์ที่อยู่ในยุคเดียวกันและในยุคนั้นก็มีพระคณาจารย์เยอะแยะมากมายนะครับ ในราวปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสามขึ้นมาถึงปีพศสองพันสี่ร้อย กว่าๆเนี่ยพระเถราจารย์ที่มีความเข้มขลังทางด้านวัตถุมงคลนี้เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ ในเยาว์วัยเนี่ยท่าน ได้ศึกษาวิชานะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเนี่ยท่านได้ศึกษาวิชา จาก บิดาของท่านนะฮะบิดาของท่านนี่เคยเป็นทหารอยู่วังหน้าอยู่ในรั้วในวังนะครับเป็นผู้ที่มีความ เชี่ยวชาญทางด้านพระคาถาอาคมเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วท่านก็สอนลูกชายทั้งสามคนของท่านนะครับสอนลูกชายทั้งสามคนรวมทั้งหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยด้วยนะครับ เมื่อหลวงพ่อแก้วมีอายุประมาณสักสิบขวบนะท่านก็ เรียกว่าบรรพชาเป็นสามเณรนะครับพออายุยี่สิบก็ได้บวชซึ่งตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม นะซึ่งตรงพศสองพันสี่ร้อยสิบสาม บวชก่อนหลวงพ่อเดิมประมาณสักสิบปีนะครับ อุปสมบทนะพัทธสีมา วัดบางแคใหญ่นะครับโดยมีหลวงพ่อเพ็งวัดบางแคใหญ่เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่า พรหมสโลนะครับ หลังจากอุปสมบทแล้วหลวงพ่อแก้วเนี่ยท่านก็ได้ศึกษา วิปัสสนากรรมฐานเพื่อฝึกจิตฝึกสมาธิ ของตัวเองให้ มีความ สงบมีความมั่นคง นะครับ ท่านก็ได้ศึกษา พระกรรมฐาน จากพระอุปัชฌาย์ของท่านมีความเชี่ยวชาญและเก่งกล้าทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน และเรื่องพุทธาคมจากนั้น ท่านก็เดินทางมาอยู่ที่เพชรบุรีนะฮะเพื่อศึกษาทางด้านพุทธาคมวิปัสสนากรรมฐานที่วัดเขาตะเขาวัดเขาตะเขาจังหวัดเพชรบุรีนี่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังโดยเฉพาะสมเด็จวัดเขาตะเขานะครับ มีราคาแพงนะฮะ ทั้งยังศึกษาเพิ่มเติมกับพี่ชายของท่านซึ่งพี่ชายของท่านก็ได้ศึกษามาจากบิดานั่นแหละนะครับ พี่ชายของท่านก็คืออาจารย์เกตวัดทองนพคุณนะฮะจำพรรษาที่วัดแห่งนี้จนพี่ชายของท่านได้เป็นเจ้าอาวาส พร้อมทั้งได้ศึกษาวิชาด้านวิชาช่างไม้ช่างปูน จากวัดต่างๆในพื้นที่นะครับ จนมีความเชี่ยวชาญชำนาญทางด้าน การก่อสร้างด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะหลวงพ่อแก้วท่าน จึงมีฝีมือทางด้านนี้มากนะครับ และใช้วิชาและใช้ เวลาศึกษาทางด้าน ศาสตร์ต่างๆมากมายนะฮะ ตอนที่อยู่ที่เมืองเพชรเนี่ยนะเป็นเวลานานเลยนะครับจนกระทั่งปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่นะฮะวัดช่องลมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามขาดเจ้าอาวาสปกครองดูแลวัด นะฮะก่อนที่จะมีประชาชนอาราธนาหลวงพ่อแก้วมาครองตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดช่องลมเนี่ยจังหวัดสมุทรสาครามจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ หลังจากนั้นประมาณหกปีท่านจึงย้ายมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพวงมาลัย นะครับสำหรับวัดพวงมาลัยนี้อยู่ในเขต ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สร้างเมื่อราววัดเนี่ยนะสร้างเมื่อราวประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบโดย สัสดีพ่วง และนางมาลัย นะฮะ จึงตั้งชื่อ ตามผู้ที่สร้างนะครับก็คือ สัสดีพ่วงบวกกับนางมาลัยนะครับก็เลยกลายเป็นวัดพวงมาลัยนะครับโดยอาราธนาหลวงพ่อแก้วแห่งวัดช่องลมนะฮะมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดรูปแรกเลยนะครับ อันนี้คือประวัติของวัดพวงมาลัยนะ ในห่วงที่หลวงพ่อแก้วครองวัดพวงมาลัยเนี่ยนะครับ ก็มีการพัฒนาวัดขึ้นมา เยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะท่านเป็นช่างก่อสร้างด้วยด้วยนะครับ ฝีมือการก่อสร้างก่อสร้างของท่านนั้นเรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเพราะท่านได้ศึกษามาจากเมืองเพชร จากบรรดาศิษย์ของท่านในสมัยก่อนโน้นหลังจากลาสิกขาบทไปแล้วเนี่ยก็จะเก่งในเรื่องช่างกันทั้งหมดเลยนะครับ ทางด้านวัตถุมงคลนั้น นะครับ ไม่มีใคร ในสมุทรสงครามไม่รู้จักหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยโดยเฉพาะตะกรุดใบลานนะฮะที่เรียกภาษาชาวบ้านว่าตะกรุดบางปืนนะตะกรุดบางปืนก็แบบนี้แหละครับนี่นี่นี่ ตะกรุดบางปืนนะครับ ของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเนี่ยด้วยอุปเทศในการสร้างนะครับ โดยเฉพาะเจาะจงให้ผู้ที่ต้องการอยากจะได้ตะกรุดประเภทนี้ต้องไปตัดใบลานด้วยตัวเอง จากต้นลานที่ปากคลองบางปืนเท่านั้นซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ก็คือบ้านบางปืนนะบ้านบางปืน ตำบลนางตะเคียนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นอกจากนั้นตะกรุดบางปืนเนี่ยตะกรุดบางปืนนะครับ ก็ยังมี ผ้ายัน ลูกอม เหรียญอะไรอีกหลวงพ่อแก้วนี่สร้างไว้หลายอย่างนะนะฮะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเนี่ยเป็นพระคณาจารย์ผู้ทรง ผู้ทรงคุณทางด้านพุทธทางด้านพุทธภาทางด้านพุทธาคมนะครับเป็นที่เล่าขานโด่งดังตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ต้องเรียกว่า ต้องต้องเรียกว่าท่านมีความเข้มขลังมากเลยทีเดียวนะครับ หลวงพ่อแก้ว ท่านมรณภาพในราวปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง มรณภาพก่อน มรณภาพก่อนหลวงปู่สุขประมาณสักสี่ปีนะประมาณสักสี่ปีหลวงพ่อแก้วเนี่ยท่านมรณภาพก่อนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชมเรื่อง ตะกรุด นะฮะตะกรุดก็อย่างที่บอกว่า บุคคลที่อยากได้ตะกรุดของหลวงพ่อแก้วในยุคก่อนนู้นนะครับหลวงพ่อแก้วท่านจะให้ไป อ่าเรียกว่าไปตัดใบลานนะฮะ ที่ย่านบางปืนนะฮะเอามาและใบจะต้องใช้ใบลานที่นี่เท่านั้นนะครับ เพราะว่าอุปเทศเรื่องเรื่องชื่อ <coughs> บางปืนบางปืน <coughs> ขอโทษนะครับบางปืนบางปืนก็เพี้ยนมาในลักษณะบางปืนนะฮะ นะลักษณะบางปืนชื่ออ่าชื่อเป็นมงคลนะครับชื่อเป็นมงคล ทีนี้ตะกรุดหลวงพ่อแก้วเนี่ยมีหลากหลายขนาดนะครับอย่างเนี้ย นะฮะ แล้วก็จะต้องด้านในเนี่ย ม้วนด้วยใบลานนะครับ แล้วก็ถักเชือก ลวดลายต่างๆหลายลวดลายแต่อย่างเงี้ยก็เป็นลวดลายที่หายากอีกลวดลายหนึ่งนะฮะเรียกว่าลายจระเข้ขบฟันนะฮะลายจระเข้ขบฟันก็จะเหมือนกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแต่การสร้างนั้น ก็คือสร้างด้วยใบลานจากบ้าน บางปืน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเก่าของตะกรุดนะครับ นี่ นี่ท่านดูนะว่ามันผุหมดแล้วนะ มันผุหมดแล้วนะครับ ท่านดูความเก่าสิครับท่านดูความเก่าของพวกใบลานพวก พวกลักพวกเชือกนะครับ ตะกรุดชุดนี้ผมได้มาจากบ้านท่านคหบดีเก่าแก่นะครับ ท่านเนี้ยอ่อนกว่าหลวงพ่อแก้วเนี่ย ท่านเนี้ยอ่อนกว่าหลวงพ่อแก้ววัด พวงมาลัยเนี่ยนะครับอ่อนกว่าประมาณสัก ยี่สิบ ประมาณยี่สิบปีอ่อนกว่าหลวงพ่อแก้วเนี่ยประมาณยี่สิบปีนะถือว่าเป็น เป็นรุ่นศิษย์เลยนะครับ นี่ ดูความเก่าเนี่ยธรรมชาตินี่หลอกกันไม่ได้นะธรรมชาติแต่เราต้องอ่านธรรมชาติให้ตรงนะครับ นี่ตะกรุดของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เราดูพวกลัก เราดูพวกเชือกเราดูพวกใบลาน ที่มันเก่าจริงๆนะที่มันเก่ามากๆเก่าจน เนี่ยเก่าจนผุนะครับ ดูเชือกนะ ตะกรุดดอกนี้ ตะกรุดดอกนี้ มีความยาว หนึ่งนิ้วครึ่งเท่านั้นนะครับ มีความยาวหนึ่งนิ้วครึ่ง หาง่ายเอ้ยหายากมากนะครับหายากไม่ใช่หาง่าย <laughs> นะครับ นี่ดูลักนี่ นะครับดูพวกลักดูพวกเชือก ดูความ ดูความผุ นี่นี่คือสุดยอด พระคณาจารย์ ลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะ นี่ โอ้ ต้องบอกว่า สุดยอดของความเก่าเลยนะ สุดยอดของความเก่านะครับ
เหลืออยู่แค่นี้ครับ อยู่ไม่กี่ปีครับ
อืม
ครับก่อนจะลาเดี๋ยวผมจะให้ ดูความ
ก็ เก่าขนาดไหนท่านท่านก็ดูก็แล้วมาดูวิธีการม้วนนะครับมาดูวิธีการม้วนเนี่ย ดูดิ เป็นตะกรุดที่ม้วนหลายรอบมากนะครับ เป็นตะกรุดที่ม้วนหลายรอบมาก ท่านโด่งดังนะหลวงพ่อแก้วเนี่ยท่านโด่งดังในเรื่องตะกรุดนะที่ทำมาจากใบลาน นะรวมทั้งเหรียญผ้ายันลูกอมนะมีผู้นิยมมากนะเรื่องลือกันว่า ด้านคงกระพันชาตรีมหาอุดเป็นเลิศแคล้วคลาด แคล้วคลาดเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ มีราคาแพงมากนะมีราคาแพงมากโดยเฉพาะ นักสะสมจากจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย ก็ต้องรู้จัก เป็นอย่างดีโดยเฉพาะ ผู้ที่สะสมแล้วเนี่ย ก็ต่างหวงแหนนะต่างหวงแหน นี่ ดูดิครับ เก่าไม่รู้จะเก่ายังไงเลยนะเก่ามาก เก่าจริงๆ เวลาม้วนเนี่ยเวลาม้วนตะกรุดเนี่ยท่านม้วน ขณะม้วนท่านท่องหัวใจเสือสมิงด้วยนะผูพิผูพระผูพิผูพระ <laughs> นะครับ ผูพระผูพิผูพิผูพระอะไรพวกนี้นะครับ หัวใจเสือสมิงในเวลาดึกสงัดเนี่ยท่านจะ ใช้วิชานี้ในการม้วนในการลงตะกรุดของท่านนะหัวใจเสือสมิงนะ นี่ ทีแรกนี่มันมีพวกแมลงพวกอะไรไม่รู้นะมันอยู่ในเนี้ยเยอะเลยนะอยู่ในเนี้ยมากินพวก คราบใครความเก่าความอะไรพวกนี้แหละ นะ นี่ เก่าสุดๆนะเก่าสุดๆดูง่ายสุดๆแล้วนะครับที่ไปที่มาก็ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตะกรุดพิศมร เบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะต้องเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยล่ะนะครับตะกรุด พิศมรเนี่ยเป็นตะกรุดเล็กๆนะเป็นตะกรุดเล็กๆเดี๋ยวผมให้ชม จากภาพถ่ายก่อนดีกว่านะ จากภาพถ่ายเพราะถ่ายไว้เพราะมันเล็กนะครับ นี่ อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับอยู่ในกรอบแบบนี้ เดี๋ยวดู อึบนี่นะครับ ก็เป็นตะกรุดยุคเดียวกันกับตะกรุดบางปืนนะครับพิศมรเนี่ยนะครับพิศมรหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนี่ถ้าเรื่องพิศมรนี่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะครับในราคาหลักแสนหลายๆแสนเลยนะ นะครับหายากมาก อันนี้ก็ได้มาจากบ้านตระกูลเดียวกันครับ นี่ ดูนะครับผมพยายามซูมให้ดูนี่ เนื่องจากว่าแสงมันสะท้อนนะครับ ท่านก็ดูความเก่าของตะกรุดพิศมร ดอกนี้นะครับ เล็กๆ แต่พุทธคุณไม่เล็กนะครับราคาก็ไม่เล็กด้วยนะ การหายากนั้น หายากจริงๆนะครับไม่ค่อยได้พบเจอนะ ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ เอ๊ภาพ มันสะท้อนนะนี่ มันสะท้อนไม่ค่อยได้เรื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปก่อนมัวมัวก็ดูไปก่อนนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ ความเก่าของตะกรุดนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวจริงดีกว่า ตะกรุดดอกนี้ เล็กๆประมาณนี้นะครับนี่เล็กๆประมาณนี้ ดูอย่างนี้จะชัดไหมล่ะเนี่ย ของหลวงพ่อแก้วนะครับ ผมเคยเอาเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้วมาให้ท่านได้ชมไปครั้งหนึ่งแล้วนะครั้งหรือสองครั้งเนี่ยจำไม่ได้วันนี้เรามาชมเรื่อง ตะกรุดพิศมรเบอร์หนึ่งของเมืองไทยถ้าพูดถึงเรื่องตะกรุดพิศมรเนี่ย ต้องหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนี่แหละครับ นะครับ เรื่อง มหาอุดหยุดลูกปืน คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนี่ เนี่ยก็คือตะกรุดนี้แหละครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับขนาดเล็กอันนี้เลี่ยมกรอบโบราณไว้นะฮะเลี่ยมกรอบ เก่าๆไว้ นี่ นี่กรอบเก่าๆแบบนี้นะครับ นำไปเลี่ยมทองไว้ได้สบายใจเลยนะฮะสำหรับ ตะกรุดชิ้นนี้นะ วิธีการ ที่ท่านสร้างก็คือใครอยากจะได้ตะกรุด แบบนี้นะครับก็ต้องไปเอาใบลานจาก แถวบ้านบางปืนมา มาให้ท่านนะครับ ท่านจะก็จะทำให้ ระหว่างที่ทำท่านระหว่างที่ม้วนเนี่ยระหว่างที่ม้วนตะกรุดเนี่ยท่านก็จะลงด้วยหัวใจเสือสมิงนะครับภูพิภูพระภูพระภูพิภูพิภูพระอะไรประเภทนี้นะครับ นะครับ ในเวลาที่ดึกสงัด นี่ดูความเก่านี่เก่าลึกจริงๆนะดูง่ายจริงๆนะสำหรับ ตะกรุดพิสมร ดอกนี้นะครับ ผมก็ยังไม่กล้าแกะออกมาเลยนะเพราะว่าอยากจะเก็บสภาพเดิมๆไว้แบบนี้แหละครับ ให้ ท่านได้ชม ตะกรุดพิสมรของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเล่าขานกันมานานแล้วสำหรับ ตะกรุดของท่านที่มีประสบการณ์สูงและมีราคาแพงด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอยู่ในกรอบทำให้ มองไม่ค่อยชัด แต่ก็ยังมองเห็นความเก่าชัดเจนความแห้งของลักชัดเจน นะครับรูปลักษณะ ชัดเจน เนี่ยวิธีการพิจารณาก็คือพิจารณาจากความเก่าความแห้งและก็รูปแบบของหลวงพ่อแก้ว ที่ท่านได้ ทำไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ท่านลองพิจารณาดูไม่ใช่ของใหม่นะครับของเก่าอายุ อายุเกินร้อยปีนะครับ ปีมรณภาพของท่านนี่ปีสองสี่หกสองนะครับตอนนี้ก็ นับตั้งแต่ปีท่านมรณภาพก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกปีแล้วนะครับท่านมรณภาพไปนี่หนึ่งร้อยหกปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตะกรุดของท่านนี่ต้องพูดกันถึงร้อย ร้อยสิบร้อยยี่สิบปีเป็นต้นไปเลยนะ อายุเกินร้อยปีนี่ก็เป็นของโบราณเลยนะครับ เห็นไหมครับความเก่าของเขาเนี่ยเก่าลึก <coughs> ทั้งสองดอกเนี่ยนะครับ ความเก่าเขาลึกเหมือนกันนะ ลึกเหมือนกันเพราะอยู่ในยุคเดียวกันนะครับ อยู่ในยุคเดียวกันแต่อันนี้เก็บไว้ดีหน่อยเก็บไว้เลี่ยม เก็บไว้ในเลี่ยมกรอบนะครับ ซึ่งถือว่าเก็บไว้ดี เราก็ยังดูสภาพ ได้ พอสมควรนะครับแม้กระทั่งอยู่ในกรอบนะครับ นี่คือสุดยอดเครื่องรางของเมืองสมุทรสงครามนะครับ ดอกนี้นี่ นะครับ ดูการม้วน เก่าจริงๆนะครับ โอเคครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการรีวิวให้กับพี่น้องได้ชมกันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อย ที่มีชื่อเสียงโด่งดังซึ่งผมจะได้นำเอามาสลับปรับเปลี่ยนให้กับพี่น้องได้ชมอยู่เนืองๆนะครับ ก็จะเอามาให้ชมอยู่เรื่อยๆสำหรับพระคณาจารย์ที่ ปัจจุบันนี้ คาดว่าเด็กๆยุคหลังจะไม่ค่อยรู้จักกันแล้วล่ะไม่ค่อยได้ยินชื่อไม่ค่อยได้อะไรแล้วปัจจุบันนี้ก็หันมาสะสมพระใหม่ๆกันหมดแล้ว นะพระเก่าๆก็ไม่ค่อยได้รับการเผยแพร่กันสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็ ชอบวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ในยุคเก่าๆจะสังเกตว่าผมไม่ค่อยได้เอาวัตถุมงคลของพระคณาจารย์ยุคใหม่ๆมานำเสนอสักเท่าไหร่นะครับก็ นำเอาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยขึ้นมาให้กับพี่น้องได้ชมอยู่เป็นประจำเพื่อให้ระลึกนึกถึง ครูบาอาจารย์ยุคเก่าๆนะครับและวัตถุมงคลของท่านก็ยังหลงเหลือให้พวกเราได้เห็นได้ชมอยู่แต่อาจจะไม่รู้จักเพราะเราไม่ได้อยู่ในยุคนั้นก็เลยไม่ได้รู้จักไม่ค่อยได้ยินชื่อ ความเลื่อมใสความศรัทธา ก็ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้จักประวัติของท่านนั่นเองนะครับผมก็ได้นำเอาประวัติของครูบาอาจารย์ในยุคเก่าๆมา ให้ฟังด้วยแล้วก็วัตถุมงคลของท่านมาประกอบด้วยก็ถือว่าเป็นการรีวิวนะไม่ได้สอนนะครับเวลาผมบรรยาย ก็คือบรรยายเฉพาะวัตถุมงคลที่อยู่ในมือของผมเท่านั้นไม่ได้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องชิ้นอื่นของคนอื่นไม่ได้บรรยายอย่างนั้นบรรยายเฉพาะสิ่งที่อยู่ในมือผมนะครับต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยสำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่เป็นครั้งแรกนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมได้ทำออกมาให้ท่านได้ชมอยู่เป็นประจำสำหรับวันนี้ ขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่านดลบันดาลปกป้องคุ้มครองให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।